ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับหนอนแมลงวันลายนะครับ ที่ รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นแรกนะครับ เนี่ยตัวโตแล้วนะครับ รุ่นแรกที่เก็บไข่นะครับ อ่าไม่ใช่เป็นวันแรกวันแรกนะครับ วันแรกที่เก็บไข่นะครับ ตอนนี้ โตแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันก็น่าจะดำนะครับ เลี้ยงยังไม่ถึงน่าจะสัก อาทิตย์ประมาณนี้ครับ อาทิตย์หน่อยๆนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เพราะว่า เนี่ยครับ เริ่มโตแล้วเริ่มจะดำแล้วนะครับ คือรอบนี้นะครับเป็นรุ่นที่สองนะครับ ผมจะ ใช้นะครับ อาหารที่เป็น อาหารปลาดุกนะครับ นะครับ อาหารปลาดุกผสมกับ กากมันหมักยีสต์นะครับ แล้วก็จะผสมกับแหนแดงนะครับ ให้กินนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ไอ้ที่ดำๆนี่คือเป็นแหนแดงนะครับ แหนแดงที่มัน มัน มันแห้งแล้วมันเน่านะครับ มันย่อย มันกำลังจะย่อยนะครับ ซึ่งโตดีนะครับ โตดี ใช้ได้เลยนะครับ ลดลดต้นทุน ค่าอาหารไปได้เยอะนะครับ เพราะว่ารอบนี้นะครับ ผม เป็นรอบที่สองที่ครั้งแรกนะครับ ผมซื้อไข่มานะครับห้าร้อยบาทนะครับ ก็เก็บ เก็บไข่เนี่ยรุ่นนี้เป็นรุ่น เลี้ยงรุ่นที่สองนะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ นี่ครับให้ดูนะครับ เยอะมากนะครับ ผมเลี้ยงแบบ ตั้งไว้ตรงนี้เลยครับ กลางแจ้งเลยนะครับ ยังไม่มีโรงเรือนนะครับ ไม่ได้ทำโรงเรือนเพราะว่าไม่มีงบนะครับ ก็เลี้ยงง่ายๆแบบนี้นะครับ นะครับ หนอนโตแล้วก็แข็งแรงดีนะครับ ดูดูจับจับดูเขารู้สึก ตัวเขาแบบแข็งๆนะ ผมรู้สึกว่าตัวเขาแข็งๆ แข็งๆก็แบบ รุ่นรุ่นรุ่นที่แล้วที่ผมเลี้ยงนะครับ นี่ครับ แต่แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันเกิดจากสภาพอากาศด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ว่าข้อดีของ ของการผสม กากมันนะครับ แล้วก็แหนคือแหนเนี่ย เขาจะมีความชื้นในตัวอยู่แล้วนะครับเขาอุ้มน้ำไว้อยู่แล้วนะครับ พอ เลี้ยงในช่วงหน้าร้อนนะครับ ที่อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ เขาก็จะ หนอนเนี่ยน่าจะได้น้ำนะครับ ได้ความชื้นที่พอเหมาะที่เขาอยู่ได้นะครับ ที่เขาแบบกินอาหารได้ ประมาณว่าสบายตัวอะไรประมาณนี้นะครับนะครับ ผมคนจน หนอน เวียนหัวไปหมดแล้วนะครับนี่ครับ ก็เลยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทำให้หนอนช่วงนี้โตนะครับ โตดีนะครับ โตดีมากนะครับ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ที่หากท่านใดนะครับ ที่แบบว่าขยะอินทรีย์มีไม่เยอะนะครับ พวกเศษอาหารเศษอะไรพวกนี้ในกรณีที่เราเลี้ยงหนอนแล้วมันเยอะขึ้นนะครับ ก็ ลองเอาไป ทำดูนะครับ สูตรนี้นะครับ กากมันก็น่าจะมีราคาไม่แพงนะครับ กากมันผมซื้อมา สามสิบ กิโลนี่รู้สึกจะ เจ็ดสิบ บาท อันนี้คือรวมค่าส่งมาส่งถึงบ้านนะครับ นะครับ ลองเลี้ยงดูนะครับ ก็ ลองศึกษาดูนะครับ เผื่อท่านใดที่อาจจะมีวัตถุดิบ อยู่ใกล้ๆบ้านอยู่ที่แบบตามพื้นที่นะครับ อาจจะ ก็อาจจะปรับใช้นะครับ ปรับใช้ได้นะครับ ลองลองทำดูนะครับ เผื่อท่านใดไม่มี กากมันนะครับ แต่ว่าแหนแดงนะครับ ก็สามารถที่จะหามาเลี้ยงได้นะครับ คือเขาขยายตัวเร็วนะครับ เลี้ยงง่ายด้วยนะครับ แหนแดงเนี่ยตัวตัวโตมากนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ